ตำรวจนครบาลตรงหน้าเวียน ยกอก อัพ กับผมนักเรียนสิบตำรวจพัฒนพงศ์ถนอมวุฒิสังกัดหมู่1หมวด3กองร้อยที่2ฝ่ายปกครองและการฝึกศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค2ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้านักเรียนนำนักเรียนเตรียมตำรวจจำนวน198นายมาเพื่อรอรับคำชี้แจงการฝึกหัดปฏิบัติราชการนักเรียนเตรียมตำรวจบัดนี้พร้อมแล้วครับ เตรียม ตามระเบียบครับ